ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้อยู่ผมกับเจิ้นฮะ
ค่ะ กับแก๊ปค่ะ
พี่อุ๊บแก๊ปวันนี้พาผมมาไหนเนี่ย
พาคุณเจิ้นนะคะมาที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราจะมามูเตลูกัน
ครับผมบอกเลยครับว่าวัดนี้นะผมบอกเลยนะถ้าพูดถึงที่สมุทรปราการต้องวัดนี้เท่านั้นนะครับกับวัดสาขลาแห่งนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าวันนี้พี่แก๊ป
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ที่นี่มีจุดมูเยอะมากหลายจุดมากจริงเรียกได้ว่ามาที่วัดเดียวครบจบนะและที่สำคัญที่นี่มีพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่ด้วยพี่แก๊ป
โอ้โหรวมถึงพิพิธภัณฑ์องค์เทพด้วยเนาะพี่เจิ้นค่ะรวมเยอะมากจบที่นี่เลยตอนนี้พี่เจิ้นค่ะพี่ก๊อฟแก๊ปอยากขอพรแล้วว่า
ครับ ครับ ไปฮะเราต้องปังครับเราต้องปังที่สุดนะฮะ
ไปเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
กว่า 230 ปีของวัดสาขลาที่เปี่ยมไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งปัจจุบันได้ถูกพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการครับเมื่อเข้ามาในวัดนะครับแล้วก็จะพบกับพระสังกัจจายน์มหาลาภซึ่งลักษณะนะครับรูปยืนองค์ใหญ่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดใกล้ๆจะเห็นพระปรางเก่าแก่นะครับตั้งอยู่ริมคลองนะครับและมีลักษณะเอียงซึ่งมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับก็คือพระปรางเอียงนั่นเองครับซึ่งเมื่อประมาณ100 ปีก่อนนะครับเกิดการทรุดตัวของแผ่นดินครับจากน้ำท่วมขังทำให้พระปรางเอียงแต่ก็มิได้โค่นล้มแต่อย่างใดนั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่ในที่บริเวณวิหารของหลวงพ่อโตนั่นเองครับพี่กบแก๊ปครับซึ่งบอกเลยนะพี่กบแก๊ปคุณผู้ชมฮะหลวงพ่อโตองค์ด้านหลังพวกเรานี่นะครับที่เราอยู่ตอนนี้คือศักดิ์สิทธิ์มากๆบอกเลยนะคุณผู้ชมครับสามารถขอได้ทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเรื่องของการงานความรักสุขภาพการเงินโอ้โหทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ โอ้ โอ้ มิน่าถึงแบบว่าคนแถวนี้นะคะถึงมากราบไหว้ที่นี่เยอะมาก
ใช่ครับเราก็นับถือมากจริงๆครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวตั้งจิตให้แน่วแน่ขอผ่านรายการเราได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปขอพรกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ มาเลยค่ะ
ไปบ้างพี่แก๊ป
โอ้โหรู้สึกดีมากเลยขอพรเต็มเหนียว
ครับ คุณผู้ชมครับนอกจากนะครับใครที่มาที่วัดนี้แล้วนะครับไปไหว้ขอพรนะครับในวิหารกับหลวงพ่อโตแล้วนะครับ
ค่ะ
มีหนึ่งเคล็ดลับพี่แก๊ป
โอ้โหมีด้วยเหรอคะ
ถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตกนะครับปีชง
อยากสะเดาะเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากสะเดาะเคราะห์รับพลังงานดีๆผมมีอีกหนึ่งทริค
ตรงไหน
บอกเลยนี่ด้านล่างเลย
ค่ะ
ที่นี่มีการลอดโบสถ์สะเดาะเคราะห์ด้วยนะคือตามความเชื่อแล้วพี่แก๊ปการลอดโบสถ์คือจะช่วยให้หนึ่งเลยคือปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้าย
ค่ะ
สะเดาะเคราะห์แล้วก็รับพลังงานดีๆและที่สำคัญนะพี่แก๊ปด้านล่างนะครับไม่เพียงแต่เป็นการลอดโบสถ์ปกติเพราะว่าด้านล่างยังมีลูกนิมิตเอก
ค่ะ โอ้โห
และที่สำคัญยังมีฐานของหลวงพ่อโตคือฐานใหญ่ๆ
คืออยู่ด้านล่าง
เพราะว่าด้านล่างจะมีเศรษฐีนวโกฏด้วยซึ่งตามความเชื่อหลายอาจารย์บอกว่าปีนี้ต้องไหว้เศรษฐีนวโกฏ
ค่ะ พี่เจิ้นอย่ารอช้ารีบไปเลยดีกว่าอยากปังแล้วไปเลย
ได้ครับ วัดสาขลาแห่งนี้นะครับมีทางเข้าลอดโบสถ์นะครับเป็นซุ้มพระราหูดูน่าเกรงขามครับซึ่งพระราหูนั้นนะครับก็แสดงถึงการปัดเป่าและป้องกันสิ่งชั่วร้ายครับเมื่อได้ลอดซุ้มประตูมาแล้วนะครับก็จะพบกับลูกนิมิตลูกเอกซึ่งทำจากศิลาแลงอายุหลายร้อยปีครับมีลักษณะที่เป็นทรงเหลี่ยมครับซึ่งมีลักษณะต่างจากวัดอื่นๆเนื่องจากในสมัยนั้นนะครับยังไม่มีช่างฝีมือในการทำจึงได้นำศิลาแลงมาใช้เป็นลูกนิมิตซึ่งลูกนิมิตที่วัดสาขลานะครับแห่งนี้มีด้วยกันทั้งหมด9ลูกด้วยกันซึ่งลูกเอกนั้นถูกวางไว้ใต้โบสถ์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะกันนั่นเองครับซึ่งการเดินลอดโบสถ์รวมถึงสักการะสิ่งต่างๆนี้นะครับใต้โบสถ์นี้ครับถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างมากนะครับหลังจากที่เราลอดโบสถ์แล้วนะครับเราก็จะพบกับนะครับองค์เศรษฐีนวโกฏนั่นเองครับ พี่ครับเชิญก่อนเลยครับ
พี่เจิ้น
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เราก็ ลอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนลอดออกมาเนี่ยเราจะเห็นครับคือเราจะลอดใต้ท้องพลายมหาลาภนั่นเองครับ
ชื่อเป็นมงคลมาก
ตามชื่อเลยก็คือใครที่อยากได้ลาภนี่ลาภลงลาภลอยได้โชคได้ลาภต้องตรงนี้เลยแต่ว่าพี่โอแก๊ปครับที่บอกไปครับว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมในปีนี้หลายอาจารย์บอกเยอะมากว่า
โอ้โห ค่ะ แนะนำเลย
ต้องไหว้เลยคือเศรษฐีนวโกฏนั่นเองครับซึ่งเราลอดลงมาปุ๊บเราก็จะเจอท่านเลยนะครับอยู่ตรงนี้ครับ
ด้านหน้าเลยพี่เจิ้น
นี่
มาขอพรกันดีกว่าจะได้ปังๆกับคุณผู้ชม
ได้เลยครับ มีประจำวันด้วยพี่โอแก๊ปเกิดวันอะไร
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้เลย
โอ้โห
นี่บูชาเทพวันอาทิตย์ ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่จุดบริเวณไฮไลท์ของวัดนะครับนั่นก็คือองค์พระสังกัจจายมหาลาภนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยถ้าใครมาที่วัดสังขลาแห่งนี้นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมมาขอพรจุดนี้
อืม
ขอโชคขอลาภทำมาค้าขายขึ้นเงินทองไหลมาเทมาลาภลอยลาภจากการตั้งใจทำงานทุกลาภเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่เจิ้นค่ะปังมากนะคะที่วัดสังขลาแห่งนี้นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะยังมีนะคะพระราหู
ครับ ครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะรวมถึงเทพอีกมากมายเลยแนะนำค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่วัดสังขลาจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ค่ะพี่เจิ้นค่ะ
ครับบอกเลยครับว่าปังอย่างแน่นอนครับแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของรายการก้องซดพชร์มูแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ ย ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก้องซด พชร์มู